สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมครับจอห์นนี่ เป็นแบบโจโจ้ที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนับ4 เดือนมั้ง ไอ้สัส map เปลี่ยนใหม่โคตรเยอะ น้ำตกนี่คือ สูงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทางนี่โคตรงงอย่างกับ ถ้ากูเป็นโซเลยกูคงจะตายในนั้นเลยเนี่ย แม่งโคตรว่างไม่ปีกผมหายนะเพราะว่าเวลาเปิด Stand มันจะบังนะผมเลยเอาออก ตรงนี้ก็ยังมีที่ชาร์จอยู่เหมือนเดิม เขียนว่า อุลตร้าแมน กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งจอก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 วันนี้มาคนเดียวครับอยู่เซิร์ฟวีคนเดียว เพื่อนยังไม่ตื่น เพื่อน3 คนตอนนั้นยังไม่ตื่นเพราะว่าเขาได้ไปงานศพเพื่อนอีกคนนึงนะฮะ เพื่อนคนที่แต่งตัวเบียร์ดิอาโบโลนะเขาได้เสียจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะไปรีวิว Stand ตอนแรกคือเคสซี่เดมอนโตนะฮะ เป็นของ โจสุเกะ ลูกนอกสมรสของโจเซฟโจสเดา ท่าหนึ่งแล้วท่าโดรานะไอ้เหี้ยมันกดเหี้ยอะไรขึ้นมาหนาวะ นี่โดรา ต่อยปกติที่600นะถ้าคิวคือท่าโดรานะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ ลวนจัดจัดตื่น ไหน damage เท่าไหร่1,400ฮะ โอ้แรงนะแรงนะ ถ้า E คือการฮิวนะฮะ ฮิว 1,200นะสามารถโดล่าได้ไหมไม่ได้ แต่ถ้าสุดท้ายฮะถ้าแองเจโลนนะฮะปับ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 แล้วก็ ต่อยปึ๊บตายเลยนี่ความโหดไอ้เหี้ยถ้าอะไรมันขึ้นมันเดี๋ยวกูดูดิ กดอะไรเงี้ยซิลเวอร์ชยอตนะฮะ วันนี้จะพูดเร็วหน่อยเพราะว่าหลายตัวประมาณ6 ตัวนะ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเดี๋ยวคนดูแม่งเบื่อแม่งยิ่งเบื่อกูง่ายอยู่ อันนี้มี3 skill เหมือนกับเคซี่เดมอนโตนะฮะเป็น Stand ของโปดาเลฟนะฮะลองไปพิมพ์ใน Google โปดาเลดูดิ แนะนำโปดาเลเนาะโปเนาะ ต้องพิมพ์คำว่าโปดาเล <laughs> ไอ้เหี้ยตอนนั้นไปพิมพ์เล่นสัตว์เลย ท่าหนึ่งฮะเป็นท่าฟัน ฮะอ่านว่า snap มั้ง สเต็ปอะ <laughs> สเต็ป ไม่รู้อ่านถูกป่ะสเต็ปอันนี้อะไรมันขึ้นวะ มันคืออะไรอ่ะ นี่เหรอปุ่มนี่เหรอเออว่ะใช่เว้ย ขอโทษ ฮะเป็นการจ้วงฮะจ้วงอย่างรวดเร็วน้ำหนี2,000เลยทีเดียวนะโจมตีปกติเท่าไหร่700 700กับ600นะไอ้เหี้ยขึ้นนี่ไอ้สัตว์ มาถ้าอียะเป็นการฟันรัวๆปุ๊บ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  ปุ่มเนี้ย ไอ้ปุ่มตรงเนี้ยกูกดมากี่ชาติก็ไม่เคยจะขึ้นพอกู cast เท่านั้นขึ้นจังเลยสัตว์มาท่าสุดท้ายฮะเป็นท่าจ้วงอย่าง รวดเร็วอย่างกับหมัดโดรานะฮะป๊อป นี่ไงทีละพันด้วยเห็นไหม แต่ช่วงไม่นานนะ ฮะอยู่อะตอนนี้ Stand เชี่ยไปดูน่ารักจังวะ อยู่อะคีคิมสันนะ Stand ของเดียบนโลนนะฮะ เป็น Stand ที่โหดมากเลยในภาค5นี่ ถ้าหนึ่งเอ๊ะโจมตีปกติเท่าไหร่ฮะ800นะฮะ ซึ่งแรงมากเลย ท่าหนึ่งคือท่าคิงพันนะฮะ ปราบ3,000โอ้โหแล้วท่าอีท่าบาราดนะ 1,500พี่ว่าไงครับ ท่า R คือท่าตัดเวลานะ ไม่ไงมันจะต่อยมันจะไม่สามารถโจมตีเราได้เดี๋ยวผมไปหามอนให้ มาถึงละ นะฮะถ้าเราโจมตีปุ๊บนี่พอเรากดนั้นเราจะหลบได้นะฮะปุ๊บนี่เห็นไหม เราจะหลบปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะ ตายไปเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกดให้ดูใหม่ ไฟนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย มาเอาใหม่เอาใหม่ปั๊บ ปั๊บกดแล้วก็มันจะหลบนะเห็นไหม หลบ ก็ประมาณเกือบ5 วินะ มาท่า F นั่นคือการหลบขั้นสุดยอดเลยนะฮะดูนะ พึบมันจะนานมากเลยพึบพึบ พึบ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 โคตรนานเลย อ่ะหมดแล้วหมดกับคีคิมสันนะไป เอา ไอ้สัตว์ โรโป้อยู่ไหมเนี่ยหลับแล้วเหรอ
โย อะไร
ง่วงนอนเหรอ ตอนนี้อยู่กับซีมุง เอ้ยลืมบอกว่าเมื่อกี้เป็นเอ้ย Stand คีคิมสันเป็นของเดียบโลนะ ที่อยู่กับซีมุง Stand ของบาโลชินกุชิเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว เย่เย่เย่ปะ ลิขสิทธิ์ ท่าหนึ่งเป็นท่าฟรอดยิ่งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่านมั่วนะฟรอดไม่รู้ฟรอดหรือว่าฟอร์ดหรือว่าจะขับรถฟอร์ดโดยการยกขึ้นมา ยกที่ไม่มี damage เชี่ยมันยกทำไมวะมันยกไว้ทำ skill เหรอ ถ้าดูท่าโจมตีปกติกันไม่800นะ เยอะมาก ท่า E เป็นท่าทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ต่อยแรงขึ้นด้วย ใช่ปะ ถ้าเพื่อนกูมันไม่โกหกนะ นี่ท่า R เป็นท่าเรียกอุกกาบาตได้เบอร์ฟูจิโทต้านะครับ คตรเท่ ท่า F คือท่า ที่แบบว่ายกขึ้นมาแล้วก็หินบีบนะฮะดูนะ แบบปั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 บ Star Platinum นะฮะทำไมรู้สึกว่า Star Platinum six pack ไม่ค่อยมีเลยวะไปออกกำลังกายใหม่นะ Star Platinum เป็นของโจทาโร่นะฮะ โจทาโร่ภาค3นะเวอร์ชันนี้นะ ซึ่ง rebirth ครั้งแรกจะได้ Star Platinum The World เลยนะ เดี๋ยวผมจะ rebirth นะเพราะว่าจากคลิปนี้กูก็จะ rebirth แล้วล่ะ โจมตีปกติอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่800นะ832 760ประมาณนะ แล้วถ้าหนึ่งถ้าโอล่า1,600เลยทีเดียวเพราะว่ามันแรงมาก Star Platinum นี่ แล้วถ้า Strong Punch ฮะปรับ2,700นะฮะ ถ้าจุดเด่นในเกมนี้หรือว่าในเรื่องก็คือ Time Stopper ก็ลืมเปิดเสียงนะนี่ ไหนไหนไหนไปไหน เยี่ยมมาก ไปตัวต่อไปกันตัวต่อไปนี่เป็นตัวร้ายเลยนะ ร้านจริงๆเลยนะไม่นี่ก็ตัวสุดท้ายและก็ท้ายสุด
ไอ้นี่
The World เป็นของดีโอ โคตรเท่มีถังแก๊สเลยนะ โจมตีปกติเท่าไหร่นะฮะ706 776นะ ซึ่ง damage มันเบา Star Platinum อีกนะเนี่ย อ่ะฮะ ถ้า Q ก็คือบูด้านะฮะ บูด้าก็พอๆ Star Platinum แหละเพราะว่าในเรื่องมันก็บูด้ากันมันมากเลย แล้วนี่ก็ท่า Stand Kick นะท่า Stand Kick จะหันหน้าหนีไปไหนนายอายใช่ไหมฉันรู้
อายไหม
ปรับหู2,800 Star Platinum เท่าไหร่วะ2,700ถ้านี่เป็นตัวแรกที่สามารถหยุดเวลาได้เลยนะ ฟังเสียงกัน สนับสนุนทุกคนหยุดเวลาเล่นนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ขอจบคลิปจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายนะฮะ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนเดี๋ยวตัดให้ดีเลย